ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 31 มีนาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้ภารกิจต่อไปทีมชาติไทยผลแบ่งสายฟุตบอลชายโอลิมปิกเกม 2024 อย่างเป็นทางการในครั้งนี้จะว่าอย่างไรเมื่อภารกิจต่อไปทีมชาติไทยผลแบ่งสายฟุตบอลชายโอลิมปิกเกม 2024 อย่างเป็นทางการซึ่งภารกิจต่อไปช้างศึกชุด 23 ปีในการแข่งขันฟุตบอลชายโอลิมปิกเกม 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศสมีการจัดสลากแบ่งสายออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยซึ่งตอนนี้เหลือเพียงชาติจากเอเชียเท่านั้นที่กำลังเปิดฉากเข้าขึ้นนะฮะร่วมชิงชัยระหว่างวันที่ 15 เมษายนถึง 5 พฤษภาคมที่ประเทศกาตาร์โดยมี 4 ชาติจากทางด้านของอาเซียนเข้าร่วมชิงตั๋วไปลุยโอลิมปิกเกมครั้งหน้าประวัติศาสตร์ประกอบไปด้วยไทย มาเลเซีย เวียดนาม และก็อินโดนีเซียซึ่งผลการจับฉลากแบ่งสายฟุตบอลชายโอลิมปิกเกม 2024 เป็นต่อไปนี้ กรุ๊ป A ฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา ผู้ชนะเพลย์ออฟ AFC และก็ทางด้านของ CAF และก็นิวซีแลนด์กรุ๊ป B ก็จะมีอาร์เจนตินา โมร็อกโก อันดับ 3 ของ AFC U23 ปีอาเซียนคัพ 2024 และก็ยูเครน กรุ๊ป C จะเป็นรองแชมป์ AFC U23 ปีอาเซียนคัพ 2024 สเปน อียิปต์ และก็รัฐโดมินิกัน ส่วนกรุ๊ป D ก็จะเป็นแชมป์ AFC U23 ปีอาเซียนคัพ 2024 ปารากวัย มาลี และก็อิสราเอลในครั้งนี้นั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ มีอยู่ 3 ตำแหน่งนะครับผมคือผู้ชนะเพลย์ออฟอันดับ 3 AFC U23 ปีอาเซียนคัพ 2024 รองแชมป์ AFC U23 ปีอาเซียนคัพ 2024 และก็แชมป์ AFC U23 ปีเอเชียนคัพ 2024 ในครั้งนี้นั่นเองครับ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสื่อเกาหลีใต้ตีข่าว 2 อดีตโค้ชทีมชาติไทยร่วมชิงตำแหน่งหัวหน้าโค้ชทีมชาติเวียดนามกับ 3 ขุนซือเกาหลีใต้โดยสื่อเกาหลีใต้รายงานข่าวนะว่า 2 อดีตกุนซือทีมชาติไทยชิงตำแหน่งหัวหน้าโค้ชทีมชาติเวียดนามพร้อมด้วย 3 หัวหน้าโค้ชเกาหลีใต้ร่วมชิงตำแหน่งนะซึ่งงานนี้รายงานข่าวจากทางด้านของสื่อเกาหลีใต้ระบุเลยนะว่าสมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนามหรือว่า VFF เตรียมที่จะแต่งตั้งหัวหน้าโค้ชคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนที่ฟิลิปทูซิเย่ที่ถูกยุติบทบาทหัวหน้าโค้ชทีมชาติเวียดนามจากผลงานที่ย่ำแย่ในการแข่งขันฟุตบอลโลกโซนเอเชียที่พ่ายให้กับทางด้านของทีมชาติอินโดนีเซียไป 0-3 โดยสื่อเกาหลีใต้ระบุนะว่าตอนนี้มี 2 รายชื่ออดีตหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยอยู่ในลิสต์นะฮะ 8 รายชื่อผู้สมัครเข้าร่วมชิงตำแหน่งหัวหน้าโค้ชทีมชาติเวียดนามประกอบไปด้วยกิติศักดิ์เสนาเมืองและก็อเล็กซานเดร์โพรกิง รวมไปถึงยังมี 3 รายชื่อโค้ชเกาหลีใต้ที่ร่วมประชุมในครั้งนี้ ประกอบไปด้วยปัคคังซอ โค้ชที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลเวียดนาม รียองจิน ผู้ช่วยของปัคฮังซอ และก็กงโอคยุน อดีตโค้ชฮานอย FC นอกจากทางโค้ชไทย 2 คน และก็โค้ชเกาหลีใต้ 3 คน ยังมีอีก 3 รายชื่อรวมอยู่ด้วยนะฮะ ก็คือหวังอันตวนจากเวียดนาม โค้ชทีมชาติอายุ3ปีของเวียดนาม เบเบรซา เอมิรอฟ โปบอฟ บันเกเรีย โค้ชของทันโฮ RFC และก็โค้ชซูดิน อึ้งไฮฟองจากเวียดนาม ยังได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งกุนซือคนต่อไปของเวียดนามในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไรครับ งานนี้ไม่แน่อาจจะเห็นโค้ชซิโก้ของเราคุมทีมชาติเวียดนามในครั้งนี้ก็เป็นได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ลุ้นตัวหลักมากันเพิ่มนะ อิสระยันได้สุพนัทธีรศักดิ์และก็เศรษฐสิทธิ์ลุยศึกU3 ปี ชิงแชมป์เอเชีย โดยทัพช้างศึกชุดU3 ปีมีเฮนะฮะ เมื่อจะได้3แข้งแกนหลักดาวดังนำทัพมาโดย แบงค์สุพนัทเหมือนตาดาวยิงจากทางด้านของ OH รวนต้นธีรศักดิ์เผยพิมายกองหน้าการท่าเรือ FC และก็เศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์มิดฟิลด์สิงห์เชียงราย ร่วมลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย เพื่อจะลุ้นตั๋วไปเล่นโอลิมปิกเกม 2024 หลังทีมกับต้นสังกัดของทั้ง3คนส่งหนังสือยืนยันมาแล้ว พร้อมกับปล่อยให้เข้าร่วมทัพช้างศึก ขณะที่รายอื่นๆยังต้องรอผลสรุปกันอีกครั้งข่าวดีทัพช้างศึกฟุตบอลทีมชาติไทยชุดU3 ปี เมื่อทางด้านของอิสระศรีโทโรนั้นมีการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับทางสื่อ ว่าจะได้ผู้เล่นแกนหลักคนสำคัญอย่างทางด้านของเจ้าแบงค์สุบนัทเหมือนตา ดาวเตะจากทางด้านของ OH รวนรวมไปถึงทางด้านของต้นธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือ FC และก็ทางด้านของเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์จากสิงห์เชียงรายไปล่าตั๋วโอลิมปิกเกมในครั้งนี้ โดยก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวอย่างต่อเนื่องนะฮะว่าทีมไทยชุดU3 ปีเนี่ยอาจจะไม่ได้ผู้เล่นตัวหลักไปทำการแข่งขันฟุตบอล AFC U23 ปีชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์หรือว่า AFC U23 ปีอาเซียนคัพ 2024 ระหว่างวันที่ 15 เมษายนถึง 3 พฤษภาคม เนื่องจากว่าโปรแกรมการแข่งขันไม่ตรงกับช่วงฟีฟ่าเดย์และยังทับซ้อนกับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลลีกในประเทศในครั้งนี้กันอีกด้วยล่าสุดนั้นโค้ชอิสระศรีทโรกุนซือทีมชาติไทยชุดU23 ปี มีการให้สัมภาษณ์กับทางสื่อบอกว่าทางต้นสังกัดของสุพนัทเหมือนตาธีรศักดิ์เผยพิมายและก็เศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์ส่งหนังสือยืนยันในการปล่อยตัวมาแล้ว แต่ก็เสียดายที่ในรายของแพทริกกุนสตาฟสันกองหน้าจากทางด้านของนาราคลับในศึกเจลีก3จะไม่ได้ร่วมทีมเพราะว่าบาดเจ็บต้องพัก 4 สัปดาห์ส่วนนักเตะที่เล็งเอาไว้เป็นตัวหลักเนี่ยก็ทำหนังสือขอตัวไปยังบางสโมสรต่างๆแล้ว และจะมีการสรุปในที่ประชุมกันต่อไป ไม่ว่าจะได้ตัวใครมาเพิ่มบ้างในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ก็ตามทีสำหรับทีมชาติไทยชุดU23 ปีหลังจบเกมการแข่งขัน รายการที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งอันได้อันดับที่ 7 จากทั้งหมด 8 ทีม และเพิ่งจะเดินทางกลับมายังประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะรวมตัวกันอีกครั้งในวันที่ 8 เมษายนนี้ เพื่อจะเก็บตัวเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอล AFC U23 ปีอาเซียนคัพ 2024 โดยทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม C ร่วมกับซาอุดิอาระเบีย อิรัก และก็ทาจิกิสถาน มีโปรแกรมการแข่งขันรอบแรกดังต่อไปนี้ วันที่ 16 เมษายน พบอิรักที่สนามอันยานูบสเตเดียมเวลา 22:30 น.ตามเวลาของประเทศไทย วันที่ 19 เมษายน พบซาอุดิอาระเบียที่สนามคาลิฟาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียมเวลา 22:30 น.ตามเวลาของประเทศไทย และก็วันที่ 12 เมษายน พบทาจิกิสถานที่สนามอันยานูบสเตเดียม เวลา 22:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยในครั้งนี้นั่นครับเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ไทยลีก 1 ซีซั่นหน้าเตรียมที่จะดอดคุยช่องใหญ่เพื่อถ่ายทอดสดในครั้งนี้นะ หลังจากที่พี่แพ็กเกจนะฮะดูบอลไทยลีกฤดูกาลใหม่ 2023 ครบทั้ง 240 แมตช์ผ่าน 3 ค่ายอย่าง AIS True แล้วก็ Tree Broadband ด้วยราคาเริ่มต้นเดือนละ 59 บาท หรือจะเหมาจ่ายครั้งเดียว 500 บาท ดูได้ตลอดทั้งฤดูกาล ซึ่งสามารถดูในฟุตบอลถ้วยอีก 2 โทรฟี่ได้ด้วยนั้น ล่าสุดทีมงานข่าวได้รับทราบข้อมูลนะว่าในการประชุมสภากรรมการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 2 ซึ่งจะเริ่มต้นในวันที่ 1 เมษายนนี้ จะมีการพูดคุยในเรื่องราวต่างๆ รวมทั้งอาจจะรวมไปถึงการหารือเรื่องของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดของทางฟุตบอลลีกสูงสุดเมืองไทยในช่วงซีซั่นหน้า ซึ่งตามข้อมูลที่ได้รับการรายงานข่าวมานั้นค่ายดังกล่าวถือว่าช่ำชองกับฟุตบอลไทยลีกอย่างมาก โดยมีทีมงานถ่ายทอดสดที่อยู่แถวหน้าของเมืองไทย และทีมภาคที่แฟนบอลต่างคุ้นหูกันดีรวมทั้งให้การยอมรับในเรื่องของน้ำเสียง ข้อมูลของทีม ตัวนักเตะตลอดจนจะมีคอนเทนต์รายการต่างๆมาเสิร์ฟให้รับชมเพิ่มเติมกันทั่วหน้า สำหรับเรื่องดังกล่าวถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางนะฮะในการประชุมสภากรรมการครั้งที่แล้ว และยิ่งมีคุณประวิน ภิรมย์ภักดี ประธานสโมสรบีจีปทุม ฐานะอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เข้ามาดูแลในเรื่องของการ หาค่าลิขสิทธิ์ให้กับศึกไทยลีก 1 และก็ 2 ซึ่งน่าจะทำให้การเดินหน้าเรื่องนี้ไปได้แบบสะดวกต่อไปในครั้งนี้อย่างแน่นอนครับนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะค่ายยักษ์ใหญ่ที่ว่าจะมาเพิ่มนั้นจะเป็นค่ายไหนต้องรอดูกันต่อไปนะ และนี่ก็เป็นทันข่าวประค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 31 มีนาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ